กูจะนอน
มาแล้
โอ้ย
ว
ไม่ติด ติดไม่ติด
คันนี้นี่พี่
โอ้ย โอ้ยเหลือคันนี้ว่า
Bad Day ตอน batman ให้เสียงภาษาไทยโดยมหัตไทย Channel นะคะ
โอ้ยติดสักที โอ้ขอโทษทีนะ ฉันมาแล้ว
มาแล้ว
ปล่อย
ลุยเลย batman
หยุดนะ หาด้วย
สัตว์แม่งเลยเปี้ยง
เออ
เปี้ยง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 
โอ้ยไม่เหลือให้กูเลย
อะไรวะ
แอคหน่อย โอ้โคตรสวย
เอาน้ำตาลไหมคะพี่
เอามาเนสหนึ่ง
กูไม่ให้
ไม่ติด ไม่ติด ติดสักที
บ้านกูไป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 
อะไรวะ
กูไม่ชอบDC เว้ยกูชอบมาเวล
อะไรของมันวะ
กูชอบมาเวลมึงเข้าใจไหม
โอ้ย
แบทแมนช่วยด้วย
ฮัลโหล มีอะไร
กระดาษทิชชู่หมดขอหน่อย
แป๊บ
ขอบใจ
มีอะไรบอกฉันเพราะฉันคือ
มันแบ
แบท
น